สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี จี Review หรือ BG-Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับของที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นตัวของจับฉลาก จากการจับฉลากอิจิบังคุจิ Fate Grand Order Cosmos in the Lost Belt นะครับ โดยงานจับฉลากของตัว FGO นะครับหรือว่า Fate Grand Order เนี่ยมันจะมีปีละครั้งนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ ปีนี้เป็นว่ายน้ำของ FGO ที่เป็นเจนนักดาบนะครับ แล้วก็ของปีนี้ก็จะเป็น Cosmos in the Lost Belt นั่นเองนะครับสำหรับรางวัล A เนี่ยมันก็จะเป็นตัว figure Master Kistalia Vodim นะครับ ในขณะที่รางวัล B เนี่ย จะเป็นตัว Servant นะครับ เป็น Lancer ไคนินั่นเองนะครับ โดย figure A กับ B เนี่ยสามารถที่จะเอามาต่อวางคู่กันได้นะครับ รางวัล C นะครับจะเป็นตัว ตุ๊กตาของสุกาสหสกาดีนะครับ รางวัล D เนี่ยจะเป็นตัวตุ๊กตาของแคสเตเลียหรือว่าอาร์เทเลียแคสเตอร์นั่นเองนะครับ รางวัล E นะครับก็จะเป็นตัวผ้าเช็ดหน้าหรือว่าว่าผ้าเช็ดมือนะครับ รางวัล F จะเป็น strap ยางนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะอิงมาจากตัว Master กับ Servant นะครับมาเป็นคู่กัน มีทั้งหมด อ่าสิบรางวัลนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด สิบ แบบมากกว่าอ่าสิบแบบนะครับ ก็คือมาคู่กันตั้งแต่ Lost Belt หนึ่งถึงห้า เลยนะครับ รางวัล G นะครับจะเป็นมินิชิกิชินะครับ มินิชิกิชินี่ก็จะอิงผ้ามาจาก Master กับ Servant เหมือนกันนะครับ จาก Lost Belt ที่หนึ่งถึง ห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นรางวัล H จะเป็นตัว พวงกุญแจอะคริลิกนะครับ ซึ่งจะอิงรูปแบบมาจากตัว minifigure นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรางวัล last one นะครับ ก็จะเป็นตุ๊กตาของแคสเซอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับงานเนี้ยผมก็มีจับมาสัก ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับ เริ่มจากรางวัลแรกนะครับ ก็จะเป็นรางวัล E นั่นเองนะครับ ผมได้มาทั้งหมด สอง รางวัลนะครับ ซึ่งรอบนี้รางวัลที่เป็นผ้าเช็ดมืออันเนี้ยมันมีให้จับค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับของอิจิบัง FGO รอบนี้นะครับ ลายแรกที่ผมเลือกมาก็จะเป็นลายของมูซาชินะครับ ที่ผมค่อนข้างอวยเป็นพิเศษนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอวยเหมือนกันก็คือตัวสกาซาฮะสกาดีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สองรางวัล ตัวผ้าที่เป็นพวกมาตรฐานของอาทางอิจิบังทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ถัดมาก็จะเป็นของรางวัล F นะครับ เป็น strap ยางนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้มา ห้ารางวัลนะครับ ผมจะได้เป็นคู่ของ Servant กับ Master เนี่ยสองคู่ แล้วก็มีเศษเหลืออยู่ หนึ่ง อันนะครับ อันแรกที่ผมหยิบมาเลยนะครับ จะเป็นฮินาโกะนะครับ ฮินาโกะเนี่ยหมดเร็วมากเพราะว่าคนค่อนข้างนิยมนะครับ กับเกาฉางกง เกาฉางกงเนี่ยค่อนข้างเหลือ แต่ผมหยิบมาให้ให้มันเข้าคู่กันนะครับสำหรับ Servant เนี่ยมันจะเป็นรูปคาร์ดนะครับ อ่าแล้วก็ของ Master เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเรจูอยู่นะครับ แล้วก็ strap แต่ละคนเนี่ยจะอ้างอิงจาก Lost Belt ของแต่ละคนนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Lost Belt ที่สามนะครับ อ่าแล้วก็ของคู่โอฟิเลียกับซิกูดนะครับซิกูดเนี่ยผมจับได้ผมก็เลยหยิบมานะครับ อ่าก็จะเห็นว่าเป็นเรจู แล้วก็สัญลักษณ์รูปคาร์ดเหมือนกัน แต่ว่าพื้นหลังเนี่ยจะเป็นรูปของ Lost Belt สองนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นอัศวถามาอันนี้ผมก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยหยิบมา ข้างหลังก็จะเป็นรูปของ Lost Belt สี่นะครับกับ Cast Archer ถัดมาที่รางวัล G นะครับก็จะเป็นมินิชิชิหรือว่าเป็น artboard ภาพขนาดเล็กนะครับอันนี้ผมก็จะได้มาทั้งหมดสี่รางวัลนะครับ ภาพแรกเนี่ยจะเป็นของ Lost Belt หนึ่งนะครับเป็นคู่ Master กับ Servant นะครับเป็นคาดอกกับอนาตาเซียนะครับขนาดชิกิชิเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับแล้วขนาดประมาณกำลังพอดีมือนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของ Lost Belt สามนะครับเป็นตัวที่ผมอวยก็คือเป็นฮินาโกะนะครับอันนี้จะมีอยู่สองใบนะครับก็คือมันจะมีสองร่างของฮินาโกะนะครับ อันนี้ภาพแรกจะเป็นฮินาโกะกับเซอร์แวนนะครับเกาฉางกง อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นเธอที่เป็นร่างของยูจีกับอ่าคนรักนะครับเซี่ยงหวีในร่างของเบอร์เซอร์เกอร์นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นของ Lost Belt ห้าจุดห้า นะครับเป็นคินโทกิกับ Master ริซึกะนะครับ มานี้นะครับสำหรับตัวมินิชิกิชิ สุดท้ายของรางวัลเล็กนะครับ ก็จะเป็นรางวัล H ที่เป็นพวงกุญแจคลิกในรูปแบบของ minifigure นั่นเองนะครับอันนี้ผมได้มาทั้งหมดห้ารางวัลนะครับผมก็เลือกมาเฉพาะตัวที่ผมชอบมากๆแล้วก็มีใช้ในเกมจริงๆนะครับ รางวัลแรกนะครับเลือกเป็นตัวหยางกุ้ยเฟยนะครับ คลาสต่างดาวนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสกาซาฮาสกาดีนะครับสุดยอด buff สาย quick ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ มุตชิเซเบอร์นะครับ damage dealer ของบัสเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็เป็น แคสเซเรียนะครับสุดยอด buff สาย art นะครับ สำหรับทำ loop โดยเฉพาะ แล้วก็ มุรามาสะนะครับเซเบอร์ loop สาย art นะครับ จริงๆพวกนี้ผมคิดว่ามันก็ทำน่ารักดีนะผมอยากได้ที่เป็นแบบนี้มากกว่านะครับอันนี้จะเป็น minifigure ที่ได้มาจากงานจับฉลากรอบที่แล้วนะครับที่เป็นงานของอีเวนต์ลาสเวกัสนะครับซึ่งเขาให้มีจากปีที่แล้วผมได้มาสามตัวนะครับ อย่างเงี้ยมันน่ารักมากกว่าแล้วก็จับต้องได้จริงๆประมาณนี้นะครับ จริงแบบนี้ถามว่าโอเคผมก็โอเคแหละแต่ว่า เนี่ยถ้าเทียบกันอะอย่างเงี้ยมันก็น่ารักมากกว่านะครับแต่อย่างนี้มันก็พอใช้ได้นะครับถูไถไป เพราะว่าเขาไม่ทำออกมาให้ก็ต้องเอา เอาเป็นเท่าที่มันได้นะครับ รางวัลเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรางวัลใหญ่ที่ผมได้มากันดีกว่า รางวัลใหญ่รอบนี้นะครับที่ผมได้มาก็จะเป็นตุ๊กตาสองตัวนะครับเป็นรางวัล C กับรางวัล D นะครับ C เป็น Caster Skadi นะครับแล้วก็ D เป็น Caster Artoria หรือว่า Caster นั่นเองนะครับ รอบนี้ผมไม่ได้ figure เหมือนเดิมนะครับก็คือไม่ได้ A กับ B เลยนะครับแต่อย่างน้อยๆก็ยังดีที่ได้เป็น C กับ D มานะครับ ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือได้นะครับ นี่นะครับ C กับ D นะครับ last one กับ last one เนี่ยมันจะต่างกันนิดเดียวนะครับ ตรงตาแค่นั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ น่ารักนะครับ เป็น minifigure ที่แบบตุ๊กตานะครับ รอบที่แล้วผมก็ได้เป็น มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นตุ๊กตาของ อ่า Ruler อาร์เลียนะครับ เป็นรางวัล B นะครับ อันนั้นผมจับไปแล้วก็ได้มานะครับ นี่คู่กับ minifigure นะครับ น่ารัก ก็ได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวงานของ FGO นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ผมได้มาจากงานจับฉลาก อิจิบังคุจิ FGO Lost Belt รอบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้มาตามที่ต้องการพอสมควรนะครับ ไม่ได้ figure มาก็ค่อนข้างน่าเสียดาย แต่ผมคิดว่าน่าจะจับแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ คงไม่ได้จับเยอะไปกว่านี้ นะครับ ใครสนใจก็อาจจะลองลองดูนะครับ ผมคิดว่าเห็นในเว็บมันเห็นว่าไทยจะเอาเข้ามานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้ามาเป็นของ อิจิบังคุจิไทยแลนด์เลยหรือว่าเป็นของอนิเมะอย่างเดียวนะครับ แต่คิดว่าคงเอาเข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าใครจะจับผมคิดว่าน่าจะเข้ามาสักประมาณช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็ลองลองดู หรือว่าอาจจะเป็นช่วง ปลายเดือน ธันวานะครับ ถ้ามันเข้ามาเร็วกว่านั้นนะครับ ก็ลองลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวของงานจับฉลากอิจิบังคุจิ FGO Lost Belt ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ